สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับลูกค้าเก่านะคะพี่โอ๊ตของเขาพี่โอ๊ตของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โอ๊ตด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้แอบมาสัมภาษณ์นิดนึงค่ะพี่โอ๊ตใช่ไหม
ครับ
มาใช้บริการเอ่อ ถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะจากเสรีไทยอันนี้ใช้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ครับครับผม ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามอ๋อได้โปรถ่ายน้ำมันเครื่องสามครั้งใช่ไหมคะใช้เป็นครั้งที่สามพอดีเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ๊ตออกรถ
ครับ ใช่ครับ
จากเสรีไทยไป
ก็ เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
<laughs> เยี่ยมมากใช่ไหม
เยี่ยมเลยฮะ เยี่ยมเลย ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเลย รถก็ใช้ได้ดีตลอด ไม่งอแงไม่อะไรเลย
อ๋อใช้ได้ดีได้เอาไปทำงานต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ดี ใช้ได้ไปทำงานต่อ
ค่ะลูกค้าออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมยี่สิบเอ็ดเมษา
อ๋อยี่สิบเอ็ดเมษาเป็นปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ยังไม่ถึงปีดี
อ๋อเมษานี้ <laughs> โอเคเพิ่งออกไปเมษานี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยว
เมษาเนี้ยเมษาเนี้ยเมษา ครับ อืม
อ๋อจะเข้าหกเดือนแล้วโอเคค่ะมาถ่ายน้ำมันเครื่องอีกนี่เลยค่ะเชอรี่ขออนุญาตมอบของพรีเมียมให้กับพี่โอ๊ตแล้วก็แฟนพี่ด้วยนะคะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น ของที่ระลึกจากเสรีไทยนะคะแล้วก็คูปองน้ำมันเครื่องจาก เอ เอ็น อี ออส ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้ขออนุญาตขอบคุณพี่โอ๊ตแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะไว้มาใช้บริการใหม่นะคะที่เสรีไทยอยากให้ฝากผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเกิดคิดอยู่ว่าจะออกรถยนต์มือสองนี่ยังไงดีคะ
ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายมาเสรีไทยได้เลยครับ บริการเยี่ยม ถูกใจเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ